วิชาคาถากันคุณไสยมนต์ดำ พุทธคุณเป็นยอดวิชาเป็นเลิศนักแล เรื่องเหนือธรรมชาติอันเกิดจากความลี้ลับยากที่จะรับมือได้ หากการกระทำของมนุษย์ที่แฝงตนมาในคราบพ่อมดหมอผี หรือตั้งตนเป็นผู้เรืองอาคม ใช้อาคมเล่นงานคนอื่น เรื่องอย่างนี้มีทางแก้และกันได้ ถ้ารู้ว่าถูกกระทำโดยไสยดำ เหมือนผู้เล่าท่านนี้ นามสมมุติชื่อลุงแจ้ง อายุ 67 ปี อดีตเป็นหมอไสยศาสตร์ฝีมือดี แต่ทุกวันนี้วางมือแล้ว เพราะสุขภาพไม่เอื้ออำนวยให้ มันเป็นไปตามวัยและสังขารนั่นเอง แกเล่าถึงประสบการณ์ที่เคยเจอมา แล้วให้ฟัง แกเป็นหมอไสยศาสตร์ ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอดี ยังเคยโดนพวกอาชีพเดียวกันเล่นงาน แกเลยโดนไสยดำเต็มๆมาแล้ว ยังไม่รู้ว่าเป็นไสยดำของผู้ใด ตลอดเวลาแกไม่เคยไปขัดแย้งมีเรื่องกับใคร ยังงงๆอยู่เหมือนกัน เพราะต่างคนต่างมีลูกค้า ลูกค้าใครลูกค้ามัน ไม่มายุ่งเกี่ยวกันเลย และครูบาอาจารย์ก็คนละคน แสดงว่าเขายังมีกิเลสโลภ โกรธ หลง ไม่ยอมละทิ้งสิ่งนี้ ทั้งที่ก่อนจะเรียนวิชาอาคม ครูบาอาจารย์จะสั่งสอนและได้ตั้งกฎวินัยกับลูกศิษย์ ผู้ที่จะเรียนวิชาอาคม และวิชาไสยศาสตร์ แต่ทำไมถึงประพฤติตนนอกรีตนอกคำสั่งของครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้ หรืออาจจะร้อนวิชา กระไรถึงได้มาปล่อยของมนต์ดำใส่คนอาชีพเดียวกัน แกยังงงเหมือนถูกหวยจังๆ ไม่ใช่แกเก่งหรือแกกล้าวิชาอาคม ใครจะมาปล่อยของปล่อยอวิชชามาใส่ แกไม่เคยกลัวและไม่เคยประมาทด้วย แม้แต่ยามแกนอน แกยังต้องป้องกันตัวไว้ตลอดเวลา ทว่าคนเราย่อมเผลอได้เหมือนกัน แกยอมรับตรงๆอย่างลูกผู้ชายชื่อลุงแจ้ง วันหนึ่งแกกับหลานชายสองคน เดินกลับจากทำนา แกเป็นคนจูงควายสองตัว โดยควายสองตัว เดินนำหน้าแกกลับบ้าน ส่วนหลานชายทั้งสอง นั่งอยู่บนหลังควายคนละตัว ควายใครอย่าคิดว่ามันโง่ บางคนนั้นแหละที่โง่กว่าควาย ที่คิดว่าคนฉลาดกว่าควาย แกไม่เคยคิดว่าควายโง่ ไม่ว่าจะไปนาหรือกลับจากทำนา ควายจะเดินนำหน้ากลับบ้านได้ถูกต้องและแม่นยำ แต่ก็ไม่มีบางครั้งที่เดินกินหญ้าเพลินเลยบ้านไป ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์ ควายเป็นสัตว์ที่จำทางเดินของตนได้เก่งมาก ทุกวันที่แกปล่อยควายออกจากคอก มันจะเดินไปตามทาง แทะเล็มหญ้าข้างทางกินไปจนถึงทุ่งนา และขากลับควายก็มีพฤติกรรมเหมือนเช่นเดิม วันนั้นเป็นวันพระขึ้น15 ค่ำ พระจันทร์เต็มดวง ซึ่งบรรดาคนเล่นของไสยดำ นิยมมักจะประกอบพิธีกรรมปล่อยของปล่อยอวิชชาออกจากตัว และยังเป็นคืนประตูนรกเปิดให้ผีๆทั้งหลายขึ้นมาจากนรก เพื่อมารับส่วนบุญที่ญาติอุทิศมาให้ ส่วนผีไม่มีญาติก็จะมีผู้ใจบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้เช่นกัน พอควายสองตัวเดินนำหน้า แกมาได้ครึ่งทาง ควายมีอาการผิดปกติ ผงะตกใจยืนนิ่ง มันแหงนหน้าชูคอขึ้น เหมือนมันจะเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหน้า ทำเอาหลานเกือบตกจากหลังควาย ต้องรีบจับหลังควายเอาไว้แน่น ควายทั้งสองหายใจแรงและมีอาการสะดุ้งเล็กน้อย แกจึงกระตุกเชือกที่มือไว้ มิให้ควายตกใจตื่นไม่ได้ผล ควายยังตื่นใจตระหนกตื่น ตระหนกตกใจ อะไรบางอย่างอยู่ แกยังไม่ทันได้เดินไปดูต้องสะดุ้ง เมื่อมีวัตถุสีดำเป็นเงาตะคุ่ม ซึ่งตัวแกเองก็ไม่รู้ว่าเงานั้นเป็นอะไร มันทะยานใส่แกเร็วมากดุจสายฟ้าแลบ เหมือนมีอะไรหนักๆมาถาโถมปะทะเข้าใส่แก เสียงดังแน่นจนแกจุกแทบจะหายใจไม่ออก ถึงกับเซถลาแต่ไม่ทรุด เพราะยังมีสติอยู่ จากนั้นแกมีอาการร้อนๆหนาวๆ เหมือนคนเป็นไข้จับสั่น เกิดครั่นเนื้อครั่นตัวไปหมด แกทำอะไรไม่ถูกชั่วขณะ ก่อนที่อาการดังกล่าวจะค่อยหายไปแล้วกลับมาเป็นปกติ แกกับหลานชายมาถึงบ้าน หลานต้อนควายเข้าคอก ปิดประตูคอกไว้ให้แน่น ก่อนจะพากันวิ่งไปหาแม่กับยาย ที่มานั่งรอกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน ส่วนลูกเขยไปทำธุระข้างนอกยังไม่กลับมา และลูกๆคนอื่นก็ออกครัวไปแล้ว แต่ปลูกบ้านอยู่ในแปลงเดียวกัน ต่างดูแลครอบครัวของพวกเขาเอง แกเอาจอบที่แบกมาไปวางไว้ใต้ต้นขนุน แล้วเดินกลับมาหย่อนก้นลงนั่งบนแคร่ไม้ไผ่ที่แกทำขึ้นมาใช้เองในครัวเรือน นี่เป็นอีกภูมิปัญญาชาวบ้าน พอแกนั่งก้นติดพื้นเท่านั้นแหละ ถึงกับ ล้มหงายหลังตึง ตาลุกเบิกโพลง ท่ามกลางความตกตะลึงของเมียและลูกสาวกับหลานๆทุกคน เพราะอะไร ไม่ถูก ทำอะไรไม่ถูก เพราะมันเกิดขึ้นเร็วมาก และไม่มีใครนึกว่าจะมีเรื่องเช่นนี้ เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา เมียพอมีสติ รีบตะโกนให้หลานชายไปเอายาดมในขันหมากมา ส่วนหลานชายอีกคน ให้ไปตามพี่น้องมาช่วย เกิดความชุลมุนโกลาหลขึ้น แกเองพอมีสติรู้ตัวว่า แกโดนไสยดำเข้าเต็มๆ พยายามจะลุกแต่ลุกไม่ขึ้น ตัวแข็งราวกับถูกจับตรึงเอาไว้ ได้แต่นอนอยู่บนเตียง เวลานั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เหมือนคนป่วยเป็นอัมพาต บรรดาลูกเขยลูกสาวและลูกสะใภ้พากันมาปฐมพยาบาลแก น่าเสียดายที่ลูกเขยลูกชาย ไม่มีใครรู้ว่าแกโดนของมนต์ดำ และไม่มีใครมีวิชาอาคมสักคนเลย เมียเอายาดมมาจ่อจมูกให้ดม จนแทบจะเมายาดม ทุกคนช่วยกันนวดตามแขนตามขา ซึ่งมันช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะแกไม่ได้เป็นลม หรือปวดเมื่อยสักหน่อยเลย ซึ่งแกกำลังโดนมนต์ดำเล่นงาน มันเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัว เหมือนมีอะไรวิ่งไปวิ่งมาตามเส้นเลือด จาก ศีรษะจรดปลายเท้า วุ่นวายไปกันทั่วตัว แล้วแกก็พรวดพราดลุกขึ้นนั่ง มองทุกคนตาขวางกัดกรามจนเป็นสันนูน ทุกคนพากันกลัว ถอยกลูดไปอยู่ในรัศมีห่างๆ ที่ ปลอดภัย แกพยายามที่จะต่อสู้กับมนต์ดำที่อยู่ในตัว แต่มันก็ต้านแกอย่างสุดฤทธิ์เหมือนกัน แกพยายามสะบัดตัวให้มันออกจากร่าง แต่ก็เปล่าประโยชน์ มันเกาะติดแน่นอยู่ภายในเหมือนปลิง แกควบคุมสติให้มีสมาธิและมั่นคง จิตไม่วอกแวกอ่อนไหว พยายามข่มตัวเองให้สู้กับมัน ได้ผลเพียงครึ่งเดียว แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์เลย พอมีสติได้บ้าง แกจึงรวบรวมสมาธิทั้งหมดให้มารวมอยู่ที่จิต พร้อมกับกัดฟันข่มใจสวดหัวใจพระพุทธเจ้าบทนี้ว่า นะโมพุทธายะ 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 จนครบ3คาบ มันช่างทุลักทุเลสิ้นดี กว่าแกจะสวดมนต์บทนี้จบ คนที่ตกอยู่ในสภาพอย่างแก ลำบากใจที่จะต้องท่องบทสวดมนต์และบริกรรมพระเวท แต่ ด้วยแกฝึกจิตมาพอสมควร จึงสามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคนี้มาได้ จากนั้นจึง ไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนจะบริกรรมพระเวท เมื่อบริกรรมพระคาถาจบ แกกลั้นใจเป่าลมปราณพระเวทนี้ออกจากปากสามคาบ โอมเพียง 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 มนต์ดำที่สิงอยู่ในตัว ได้ดิ้นสุดฤทธิ์สุดเดช และมันขัดขืนพยายาม ต้านอำนาจของพุทธานุภาพของพระคาถาบทนี้ จนร่างแกสะท้านเทิมสั่นไปทั้งตัว และยังดิ้นทุรนทุราย จนเกือบตกเตียง บรรดาลูกหลานช่วยกันจับแกไว้แน่น กลัวจะดิ้นไปตกเตียงได้รับบาดเจ็บ การต่อสู้กับมนต์ดำนั้นทรมานสุดๆ ไม่เหมือนสู้กับคนที่มีตัวตน เวลาผ่านไปหลายเอื้อก แกจึงสามารถเอาชนะมนต์ดำลึกลับนั้นได้อย่างหมดกังขา มันออกจากร่างของแกไป ตัวที่หนักอึ้ง เหมือนแบกข้าวสารไว้หลายกระสอบ เบาหวิวกลับมาเหมือนเดิม อาการของแกได้สงบลงมาเป็นปกติ ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของเมียและลูกหลานทั้งหมด แกลุกขึ้นนั่งเอามือเสยผมขึ้นก่อนจะพูดกับทุกคนว่า พ่อไม่เป็นไรแล้ว มันลองอวิชชากับพ่อเท่านั้น มีเสียงของหลานชายขี้สงสัยเอ่ยขึ้นว่า ปู่ อะไรที่มาลองดีกับปู่เหรอครับ แกหันไปมองหลานชายแล้วลูบศีรษะหลานเบาๆก่อนจะพูดว่า คนไม่ดีคิดชั่วจะทำร้ายปู่ ไม่มีอะไร หาข้าวกินกันเถอะ หิวจนแสบท้องแล้ว ถึงกระนั้นแกมิได้ประมาทกับมนต์ดำอีก ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกไปทำธุระข้างนอก แกจะบริกรรมพระเวทบทนี้และบทอื่นๆไว้เสมอ เพื่อป้องกันตัวเองไว้แต่เนิ่น เพราะอย่างน้อยๆอาคมทำให้แกอุ่นใจขึ้น ที่หมอผีหมอคุณไสยมีอันเป็นไปด้วยมนต์ดำและหรือโดนกระทำนั้นเกิดจากความชะล่าใจและประมาท ถือว่าตนมีวิชาอาคมแกร่กล้า สุดท้ายต้องพบจุดจบหลายประการ สำหรับพิษสงของมนต์ดำนั้น ถ้าเราไม่แก่กล้าเรืองอาคม ควรจะป้องกันตัวไว้ก่อน เหมือนที่แกได้ทำไว้ด้วยการบริกรรม อาคมล่วงหน้าทุกครั้งทั้งที่อยู่ในบ้านและนอกบ้าน นั่นเป็นประสบการณ์ของผู้เล่าที่เป็นหมอคุณไสยที่โดนไสยดำเล่นงาน แต่เอาตัวรอดมาได้เพราะพระคาถาบทนี้ จึงรอดตายมาได้จนทุกวันนี้ พร้อมกับเล่าทิ้งท้ายไว้เป็นปริศนาว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อาจารย์เจ้าของวิชากล่าวไว้ว่า ให้นำมาใช้ก่อนจะเข้านอน หรือเวลาเดินอยู่ในป่าช้า เกรงว่าจะถูกของโดนคุณไสยมนต์ดำที่เป็นเดรัจฉานอวิชชาได้ดีนักแล สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ